นี้นะคะเนาะ คุณเดชใช้ แปด หนึ่ง หก สอง ห้า เก้า เก้า เจ็ด นะคะ เท่าที่ดูเนี่ย ตัวเลขในเบอร์เนี่ยน่าจะเป็นในลักษณะของ ศาสตร์ที่ดูเฉพาะเจ็ดตัวท้ายนะคะแต่จริงๆเนี่ย ปัจจุบันเนี่ยต้องดูแปดตัวท้ายนะคะ เจ็ดตัวท้ายเอาไว้ดูสมัยก่อนที่มือถือเป็น ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า จำได้ไหมคะแต่เดี๋ยวนี้มือถือเป็น ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ หก หนึ่ง เพราะฉะนั้นในการอ่านต้องดึงมาอีกตำแหน่งหนึ่งก็คือใช้ในส่วนของแปดตัวท้ายในการอ่านนะคะ เบอร์ของคุณเดชจะกลายเป็นเบอร์เสียตรงตำแหน่งวาสนาคือหลังรหัสประเทศ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า เนี่ยค่ะคู่เลขถัดมาก็คือ แปด หนึ่ง จะเสียในเรื่องราวของ connection บริวารคนรอบข้างไม่ค่อยมีน้ำใสใจจริงให้นะคะเลขหนึ่งอย่างที่บอกว่าบางมุมเขาเป็นดาวเกี่ยวกับเกียรติยศพอมาอยู่กับราหูมันถูกราหูปั่นป่วนเกียรติยศหรือว่าถูกราหูฉุดกระชากลากถูความเจิดจ้าความสว่างไสวหรือว่าดึงแข้งดึงขาของเลขหนึ่งลงนะคะเพราะฉะนั้นเกียรติยศชื่อเสียงถูกดึงแข้งดึงขาถูกริดรอนก็แปลว่าเป็นคนที่บางทีมีศัตรูเยอะหรือว่าเป็นคนที่มักจะถูกทำให้ชื่อเสียงเนี่ยป่นปี้หรือว่าเป็นลักษณะของการที่ถูกล็อบบี้ยิสต์เล่นรอบกัดลับหลังนะคะลักษณะตัวเลขอาจจะมีความเจ็บเป็นป่วยไข้ในโรคที่เกี่ยวกับการมองเห็นด้วยเพราะเลขหนึ่งบางมุมหมายถึงแสงสว่างหมายถึงการมองเห็นนะคะมีเลขแปดมาประกบอยู่มาปั่นป่วนมันก็หมายถึงว่าอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับพวกดวงตาการมองเห็นต่างๆเป็นโรคเกี่ยวกับสายตาเป็นโรคที่เกี่ยวกับการมองเห็นต่างๆบางคนก็มีโรคค่อนข้างที่จะเยอะนะคะโรครุมอย่างนี้ก็ได้นะคะหรือว่าบางทีถ้าทำงานในส่วนของสายงานประจำหรือว่าสายงานราชการสายงานที่มีการขึ้นขั้นเลื่อนตำแหน่งก็พวกเพื่อนร่วมงานหรือว่าคนที่อยู่ในองค์กรเนี่ยค่ะบางทีก็ตั้งตัวเป็นอรินะคะคอยที่จะตีป้อมเราให้แตกอยู่เรื่อยเลยนะคะเพราะฉะนั้นตัวเลขนี้เรียกว่าไว้ใจใครไม่ค่อยได้นะคะ อย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนจะจนใจเองสำหรับในนัยยะคู่เลขของ แปดหนึ่งหนึ่งแปด ถือว่าเป็นเลขที่มีศัตรูในองค์กรหรือว่าเป็นเลขที่มีศัตรูคอยเล่นงานเราอยู่ลับหลังหรือว่าในเชิงลับๆแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะคะแต่ว่าจุดดีถามว่ามีไหมก็มีนะคะในกลุ่มของ หนึ่งหกสองห้าเก้าเก้าเจ็ด เนี่ยอาจจะหมายถึงคนที่ได้ผู้หญิงเข้ามาเป็นกัลยาณมิตรคอยช่วยเหลือ support หรือว่าได้เมียดีได้ลูกสาวดีได้พี่ป้าน้าอาที่เป็นสุภาพสตรีหรือว่าที่เป็นเพศตรงข้ามดีหรือว่าในสายงานเราเนี่ยมักจะได้ร่วมงานกับลูกน้องที่เป็นผู้หญิงหรือหัวหน้าที่เป็นผู้หญิงอย่างเงี้ยค่ะนะคะแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีความเชื่อมีความศรัทธาในเรื่องราวเกี่ยวกับศาสนาที่ตัวเองนับถืออยู่นะคะแล้วก็จะเป็นลักษณะคนที่มีบารมีแล้วก็มักจะแคล้วคลาดนะคะชีวิตก็ได้เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับงานบุญงานกุศลหรือว่าเป็นคนที่ได้เข้าวัดปฏิบัติธรรมมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอยู่แต่ก็อย่างบอกว่า เบอร์ที่มีเลขเสียผสมกับเบอร์ที่มีเลขดีเนี่ยมันก็จะโชว์กรรมวิบากในส่วนดีแล้วก็ส่วนเสียนะคะ บุญส่วนบุญบาปส่วนบาปเพราะฉะนั้นในส่วนของบุญคือ หนึ่งหกสองห้าเก้าเก้าเจ็ด ก็จะเป็นอย่างที่อาจารย์บอกไปในลักษณะของบาปก็คือการมีปัญหาเรื่องราวเกี่ยวกับบริวารแล้วก็ศัตรูในองค์กรศัตรูในที่ทำงานหรือว่าคนรอบข้างที่อาจจะไม่ใช่เพศตรงข้ามเนี่ยไม่ค่อยที่จะประสงค์ดีสักเท่าไหร่นะคะในการขึ้นขั้นเลื่อนตำแหน่งก็อาจจะค่อนข้างที่จะช้านะคะเพราะอย่างที่บอกว่าหนึ่งแปดเนี่ยมักจะถูกสกัดแข้งสกัดขาหรือว่าถูกสกัดดาวรุ่งอยู่เรื่อยๆนะคะ ถ้ามีโอกาสให้เลิกใช้นะคะเบอร์นี้เป็นเบอร์เสียด้วยแล้วก็หนึ่งแปดแปดหนึ่งเนี่ยบางทีบุคลิกภาพค่อนข้างที่จะเหมือนฮิตเลอร์นะคะคือชอบคาดคั้นหรือว่าชอบไปกะเกณฑ์ให้คนอื่นเป็นไปอย่างใจเราซึ่งบางทีเขาไม่ได้ต้องการที่จะเป็นอย่างที่เราบอกเนอะไหมต่อให้เราประสงค์ดีก็ตามแต่บางทีคนที่เขาคนที่เราประสงค์ดีเขาไม่ต้องการน่ะนึกออกไหม